เอาละครับนี่คือการหากินของคน มหาลัยสารคามมหาสารคามครับ ทำให้น็อตกรุงเทพต้องมาด้วยนอกจากจะไปสอยมะกอกน้ำมาแล้วจะต้องมาสอยมะขาม <laughs> นุ่นบุญลายครับ อันนู้นในโบ๊ท <laughs> นี่การหากินแบบเรียบง่าย ผมละอึ้ง <laughs> แจ๋วแจ๋วเฮ้ยเอาไปเยอะๆดีกว่าเอาไปจิ้มมีพริกเกลือปะมีน้ำตาลใช่ไหม ที่ห้องมีน้ำตาลป่ะ
ไม่มีแต่ ปลาบอ
อย่างเดียวเหรอ
อย่าง ทำไมลูกใหญ่วะ
มะขามเต็มเลยมีหลอดไฟด้วยครับเพราะว่าเขาจัดงานวันพ่อเห็นไหมครับ
โอ้ กำลังจะก้าวขาลงโอ้ย
พุ่นต้นน้อยๆพุ่นนะ
ไอ้
โอ้ยเหยียบพื้นมันก็ได้มั้ง <coughs> เรานี่การหากินของคน มหาวิทยาลัย มหาสารคาม โหเต็มต้นเลยดกมากกิ่งเล็กๆมะขาม <coughs> อย่าเขาหาเรามาขโมยหลอดไฟ
ผมเอามาค้ามาขายครับ
ลูกกตัญญู
เอาบักขามไปขายมันพอครับ
<laughs>
คือผมมาครับจะผมมีไข่นะ
นี่ฮะ <laughs> ถ้าผมกิ้งตกลงน้ำคำวะ
โอ้ยผมมันเหรอครับ
<laughs> แม่งชันเนี่ยฮะ
ผมบ่ได้เอามาเบิ่งว่าตกน้ำมันลักขาม
มะขามหลวง
สวยดี ไม่แก่
เต็มกระเป๋าผมครับ ต้นนั้นมันดกใช่ไหม ถึงหลอดไฟเขาร่วงมาเป็นแถว
ดึงมาได้บูดสูงมาเอาดู
ดึงไม่ใช่ดึงหลอดไฟเขาร่วงลงมาเป็นแถบ
ดึงถือสายไฟ
<laughs>
ไง
งานเข้า
ไม่เลย น้องไม่หน่อย
ยังไงเดี๋ยวลองดูกันว่ามะขามพวกนี้ จะเอาไปทำอะไร ครับ
ว่าละไป